อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับพามาชมนะครับ หัวแหวนนะครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ อันนี้คือไม้ที่กลายเป็นหินนะครับ มีอายุหลายร้อยปีนะครับ หรือว่าถึงเป็นพันปีนะครับ หมื่นปีล้านปีก็มีนะครับ แล้วแต่เนื้อไม้นะครับ ที่จะอยู่มานานแค่ไหนนะครับ นี่ผมให้ชมนะครับ เป็นเม็ดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ส่องไฟทะลุด้วยนะครับ บางส่วนจะส่องไฟทะลุนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อค่อนข้างสวยเลยนะครับ ผมส่องไฟทะลุ ถ้ากำลังไฟแรงพอนะครับ น้องจะส่องไฟทะลุนะครับ นี่นะครับ เนื้อสวยๆเลย เป็นลวดลายไม้นะครับ พี่ๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องให้ดูนะครับ เป็นร่องรอยของไม้นะครับ เนื้อไม้นะครับ ที่ผ่านกันเวลาหลายร้อยปีนะ เห็นไหม พี่เห็นตาไม้ตรงนี้ไหมครับ นี่นะครับ เนื้อไม้นะครับ ที่ผ่านกาลเวลานะครับ หลายร้อยปีถึงหมื่นปีเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อไม้เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ความสวยงามนะครับ ของไม้ที่กลายเป็นหินนะครับ เป็นหัวแหวนนะครับ อันนี้เป็นลวดลายธรรมชาตินะครับ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ ไม้กลายเป็นหินเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ทำหัวแหวนสวยๆเลยนะครับ เม็ดนี้ใหญ่ๆ ถ้าเอาไปทำขึ้นตัวเรือนนะครับ สวยๆเลย ประมาณไซส์ประมาณ เดี๋ยวผมขอวัดรอบด้านให้ดูนะครับ นี่นะครับ หยิบ อ่า สิบ เท่าไหร่นะ สิบหก สิบหกมิลนะครับ สิบหกมิลนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ อ่า สิบเก้ามิลเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ความกว้างน้ำหนักประมาณกะรัตนะครับ ถ้าเป็นกะรัตนะครับ ประมาณ สิบเก้ากะรัตนะครับ จนถึงประมาณ ยี่สิบกะรัตนะครับ ที่ผมวัดดูประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นว่าประมาณ สิบเก้ากะรัตแล้วกันนะครับ พี่ลองดูเนื้อไม้สิครับ มีความสวยงามนะครับ ผ่านกาลเวลาที่ยาวนานนะครับ โดยธรรมชาตินั่นเองนะครับ ที่รังสรรค์มันขึ้นมานะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่น้องจะเป็นไม้กลายเป็นหินได้นะครับ ไม้กลายเป็นหินนั่นคืออะไรนะครับ ก็คือซากพืชนั่นเองนะครับ ที่เป็นดึกดำบรรพ์นะครับ เป็นซากของไม้นั่นเองนะครับ ที่ถูกกลบฝังอยู่ใต้ดินนะครับ ที่ขาด ออกซิเจนเป็นเวลานานนะครับทำให้เนื้อไม้นั้นนะครับ ไม่เน่าเปื่อยนะครับ และพวกนี้นะครับจะถูกแช่แข็งในสารละลายของซิลิก้านั่นเองนะครับ หรือว่าควอตซ์นั่นเองนะครับ ที่มีความเข้มข้น นะครับสูงนะครับ จนทำให้มันนะครับ แทรกซึมนะครับ เข้าไปอยู่ในเนื้อของไม้นั่นเองนะครับ แทนที่ โมเลกุลของเนื้อไม้นะครับ ในช่วงเวลานั้นเองนะครับ ที่ มันได้รับออกซิเจนบางเวลาเข้าไปนั่นเองนะครับทำให้มันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ ทำให้มันยังคงรักษาโครงสร้างของเนื้อไม้เดิมไว้ได้นั่นเองนะครับ ด้วยระยะเวลานะครับ นับเป็นหมื่นปีนะครับ เป็นแสนปีนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ ไม่ใช่ร้อยปีนะครับ ผม พูดผิดนะครับ มันจะเป็นหมื่นปีถึง แสนปีหรือมากกว่านั้นได้นะครับ อาจจะมากกว่านั้นได้นะครับ หรือว่าเป็นร้อยร้อยปีก็อาจจะเป็นได้นะครับ อยู่ที่การเวลาของเนื้อไม้นะครับ แต่ว่ามากกว่าหมื่นปีแน่นอนนะครับ หรือว่าแสนปีนั่นเองนะครับ อันนี้ไปขึ้นหัวแหวนสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนื้อของเขาอีกครั้งนะครับ ว่าความสวยเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมตาไม้นะครับ เห็นไหมร่องรอยของเนื้อไม้นั่นเองนะครับ สวยๆเลย ถ้าใครสนใจนะครับ เห็นไหม นั่น เนื้อของเสี้ยนไม้นะครับ ที่วิ่งตามเส้นนะครับ สวยๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ เม็ดนี้นะครับ ตรงนี้ขัดเงา ได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าเนื้อไม้มันวิ่งตรงนี้ไม่เสมอกันนั่นเองนะครับ ทำให้มีร่องรอยตามธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ ดูสิครับความสวยงามของธรรมชาติ ตรงนี้มีเสน่ห์มากครับ ร่องรอยที่ไม้วิ่งนะครับ นี่ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถ ทักมาได้นะครับ เป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ ถือว่าเม็ดใหญ่นะครับ เท่าขึ้นตัวแหวนสวยเลยนะครับ สวัสดีนะครับ